ต้ตาได้ไม่พอยังทำให้เกิดริ้วรอยใต้ตาได้ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของพันธุกรรม บางคนที่แบบมีคุณพ่อคุณแม่อ่าเป็นริ้วรอยมาเร็ว เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นก็เริ่มมีริ้วรอยละเพราะเนี้ยก็จะรุ่นลูกก็จะมีโอกาสที่ในเรื่องของการเป็นริ้วรอยจากพันธุกรรมอะมาเร็วมากขึ้น แต่เจอน้อยส่วนใหญ่จะเกิดจากตัวกระตุ้นอื่น ๆ ที่กล่าวมาข้างต้น แสดงว่า สิบสามถึงสิบสี่ ปีที่ลูกค้าถามเข้ามาใช้ได้เลยครับบำรุงผิวทั่วใบหน้าและรอบดวงตาที่ลูกค้าสอบถาม Clean Eye Cream ก็เป็นสกินแคร์ดูแลรอบดวงตาอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ เพราะว่ามีส่วนผสมไม่ว่าจะเป็น Flower Gum กับ Redumat ตัวนี้ทำให้เกิดการ flow การไหลเวียนที่ดีขึ้นทำให้ความบวมของใต้ตาดีขึ้นไม่พอความคล้ำใต้ตาหรือความแพนด้าก็จะดีขึ้น มี Biomenta บี เอฟ เหมาะกับคนที่มีริ้วรอยรอบดวงตาช่วยเรื่องของริ้วรอย มี Polyglutamic Acid กับ Sugar Squalane สองตัวนี้จะเน้นไปในทางเรื่องของความชุ่มชื้น เป็นการให้ผิวเรารอบดวง